มาเราลุยกันหมึกหอมเป็นๆนะฮะครึ่งหนึ่งเอามา burn ไฟครึ่งหนึ่งเป็นซาชิมิอุ้ยไซส์โลกว่า ป้อนคุณแม่ป้อนคุณแม่ อ้ำ อ้ำ อร่อยไหมอร่อยมากเลยอ่ะเฮ้ย
บางคนชอบคิดว่าตัวใหญ่อาจจะเหนียวอะไรไม่นะ
และนี่เอ็นหอยจอบซาชิมินะฮะสดๆเป็นๆเลย มาเวลากินแบบซาชิมินี่แบบ เฮ้ย ฟังเสียงคลื่นไปด้วย โคตรชิล
อยู่กับเมียด้วย
พาเมียไปด้วยพาเมียมากินหมึกยักษ์นะฮะที่นาเกลือ18บอกเลยว่าเป็นหาดลับและหมึกใหญ่มากๆกำลังชำแหละอยู่ข้างหลังเลยเดี๋ยวมาลุยกันดีกว่า
ไซส์โลกว่า
ไซส์โลกว่าเลยไซส์โลกว่า
หมายถึง baby เหรอ
อ๋อปลาหมึกครับปลาหมึกไปดูกันอ้าวนี่มีเติมของด้วย หมึกศอกศอกจริงๆอ่ะดูหมึกดิ นี่เป็นๆนะฮะไซส์โลกว่าหมึกหอมอยู่ที่นา นี่หมึกศอกโอ้โห ดูดิ
เนื้อหนามาก
หนาตึบเลยอ่ะ
โอ้หนามาก
หนาแบบ
มันเป็นเลย
จัดๆเนี่ยดูความใสดิฮะโอ้โห นึกว่าก้อนวุ้นนะ เหมือนก้อนวุ้นเลย
เหมือนน้ำตาล
เหมือนลูกตาลจริงๆใช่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 คือราคาของแต่ละอย่างนะฮะสามารถเลือกได้เลยว่าอะไรบ้างวันนี้เราก็ช็อปหอยจอบไปด้วย5 แถม 1นะฮะและนี่นะฮะกำลัง burn น้ำเปี๊ยะเปี๊ยะเปี๊ยะเลย
เนื้อ
ทรงคล้ายๆหอยเชลล์ แต่ว่าเนี่ยมันเป็นข้างในอย่างนี้นี่ตัวมันเขาใช้ตรงเอ็นมันที่อยู่ เอ็นเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยเนี่ยเอ็นหอยจอบ อร่อยมากยิ่งทำกะเพรายิ่งเด็ด จิ้มซีฟู้ดหน่อย
แล้วก็หยดใส่กางเกงคุณแม่
คุณแม่
คุณแม่คนโรแมนติก
ไม่ได้บ่นค่ะคุณแม่อย่าบ่นค่ะโอเค อร่อยไหมกรอบเปล่า
กรอบกรึบไม่มีกลิ่นเลย
ใช่ไหม
อร่อยมาก
กรอบกรึบเลยอ่ะเอาส่วนเนื้อหน่อย ส่วนเนื้อแบบ
คุณแม่เคี้ยวไม่ทันค่ะ
เอาเคี้ยวไม่ทัน มาคุณพ่อชิมก่อนลุยครับ
คุณพ่อชิมเลยค่ะ
อร่อยดูหนวดดิ หนวดหมึกนะฮะ จิ้มลงไป โอ
โอ้
หยดติ๋งลุยครับ
ย คุณแม่พร้อมแล้วค่ะ เอาปีก
แต่แบบนี้เอาตายนะฮะบอกเลยว่าโคตรจี๊ด คนก่อนคนก่อน โอ้ย นี่ส่วนตรงแบบ กระบอกตาเขา จิ้มลงไป ซาชิมิปลาหมึกยักษ์ลุยฮะ โอ้
ณหาดลับแห่งหนึ่ง
เนื้ออร่อย
ใส่แมว ปลาหมึกหรือลูกตาล
ปลาหมึก เหมือนลูกตาลมาก โอ้
ถ้าอยากตามเรามานะคะเดี๋ยวให้รายละเอียดไว้ในแคปชั่นเพราะว่าถ้าวันไหนมีพายุคลื่นแรงเรือออกไม่ได้จะไม่มีนะ
เฮ้ย ใช่ โอ้โห เขาไม่ขาย
มากกว่าความสดความเป็นนะคะถ้าอยากตามมาอ่านรายละเอียดด้วยจะเฉียบค่ะ
ยอดครับ โอเค